พี่คะอยากทำ water fasting มากเลยค่ะ แนะนำหน่อยทำยังไง อันในนี้มีใครที่อยากทำ water fasting บ้างคะ ถ้ามีนะแสดงตัวเลยด้วยการพิมพ์เลข1ลงมาในคอมเมนต์ water fasting คือการที่เราไม่กินอาหารเลยนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง และดื่มได้เฉพาะน้ำดื่มสะอาดค่ะ พูดง่ายว่าดื่มได้เฉพาะน้ำเปล่าค่ะ ข้อดีนะคะแน่นอนค่ะ เพราะคุณไม่กินอาหารเลยนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักและลดไขมันค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งของการทำ water fasting ก็คือจะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการ autophagy หรือการ recycle cell นั่นเอง แน่นอนนะเวลาที่คุณทำ water fasting เนี่ยสมมติคุณทำ1วัน 24 ชั่วโมงวันในระหว่างที่คุณทำ water fasting อาจจะเกิดอาการปวดหัวเวียนหัวมึนหัว อ่อนเพลีย แล้วพอคุณออก fast เนี่ยคุณก็อาจจะหิวมากหน้ามืดตามัวนะคะไอ้น้ำหนักที่ลงไปแล้วกิโลกิโลครึ่งเนี่ยอาจจะเด้งกลับขึ้นมาเหมือนเดิมได้ ถ้าเกิดว่าคุณออก fast แบบผิดวิธี water fasting เนี่ยไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ เราต้องดูที่ร่างกายเราด้วย ดูที่สุขภาพของเราด้วย แน่นอนที่สุดค่ะ มันไม่ใช่วิธีการลดหุ่นที่ยั่งยืนค่ะ เป็นการลดแบบระยะสั้นเท่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณทำ water fasting ยาวๆไปนะคะ 7 วัน 10 วันนะคะ ต่อให้คุณไม่หิวก็ตาม อาจจะนำไปสู่ระบบเผาผลาญพังได้นะ เพราะร่างกายรู้สึกว่าคุณกำลังขาดแคลนอาหารอย่างหนักด้วยความที่เขาดื่มอะไรไม่ได้เลยนอกจากน้ำเปล่าเท่านั้นนะ คุณอาจจะขาดแร่ธาตุได้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาออสการ์แนะนำนะคะ ใครที่จะทำ water fasting ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เท่านั้นค่ะ ห้ามทำเองนะคะ ถ้าหมอไม่สั่งห้ามทำเด็ดขาดค่ะ ใครมาถามออสการ์ว่าพี่คะแนะนำการทำ water fasting ให้หน่อย ออสการ์บอกเลยค่ะว่าไม่แนะนำค่ะ ถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมา ดิฉันรับผิดชอบไม่ไหวค่ะ ออสการ์เข้าใจหัวอกของคนที่ต้องการจะเปลี่ยนหุ่นทุกคนนะคะ ว่าอยากเห็นผลลัพธ์เร็ว แต่มันจะมีประโยชน์อะไรคะ ถ้าเราทำ water fasting 2 วัน 3 วันผอมเลยดูจนแห้งเลยลดไปเลย 3 โล 5 โล แล้วไม่เกินอาทิตย์หนึ่งน้ำหนักเราเด้งกลับ มันจะมีประโยชน์อะไรคะอย่างนั้นมันมีความเสี่ยงด้านสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้ทำการลดหุ่นที่ดีที่สุด คือการปรับไลฟ์สไตล์องค์รวม ปรับนิสัยการกินของเรานะคะ ใครที่อยากรู้ว่าการปรับการกินมันต้องปรับยังไงบ้าง พิมพ์ว่าอยากรู้ค่ะ เดี๋ยวออสการ์จะมาทำคลิปบอกให้ ใครอยาก lean แบบสุขภาพดีด้วย IF อย่าลืมกดติดตามออสการ์ในช่อง Life Go Lean นะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยค่ะ